มาแล้วจ้า วันนี้จะพาทำกระเพราหมูสับหน่อไม้ดองกันนะคะ เริ่มจากเอาพริกกระเทียมที่เราตำเสร็จแล้วลงไปผัดให้หอมเลยนะคะ จากนั้นก็หมูสับที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ แล้วเราก็ผัดหมูให้สุกเลยนะคะ จะบอกว่าหน่อไม้ดองที่เราใช้ทำวันนี้นะคะ เราได้นำไปต้มให้สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ มาต่อกันที่ปรุงรสนะคะทุกคน น้ำมันหอย ซอสปรุงรสค่ะ ผงนัวนะคะ น้ำตาล แล้วก็รสดีค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ แห้งไปสามารถเติมน้ำได้นะคะ แล้วเราก็จะเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำค่ะ ผัดให้เข้ากันอีกรอบ แล้วก็หน่อไม้ดองที่เราเตรียมไว้นะคะ หน่อไม้ดองเราก็จะต้มให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพื่อลดอาการเปรี้ยวแล้วก็มีกลิ่นค่ะ ปิดท้ายด้วยใบกระเพราค่ะ พระเอกของงานเลย เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟเด็กๆได้เลย น่ากินไหมคะ?